สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พามาอัปเดตกันนะคะ วันนี้วันที่เจ็ดสิงหาคม เราปลูกไปเมื่อวันที่เก้านะคะ อีกสองวันก็จะครบหนึ่งเดือนแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ เริ่ม เริ่มมีดอกแล้วนะคะ สังเกตดูว่าจะมีดอก แบบนี้หลายๆต้นค่ะ ก็คือจะมีดอกดอกตูมนะคะ ตอนนี้ยัง อ่อน ดอกที่บานแล้วก็ นี่ค่ะ เริ่มมีบ้างแล้วนะคะ ช่วงนี้ฝนก็ทิ้งช่วงห่างไปเลยค่ะ มีตกบ้างแต่ก็แทบไม่เปียกเลยนะคะ ถึงได้สังเกตว่ามี เพลี้ยแป้งมารบกวน ปกติเพลี้ยแป้งจะไม่ค่อยรบกวนในช่วงฤดูฝน แต่นี่ฝนทิ้งช่วง ห่างไปนานเลยค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะเข้าพรรษาแล้วนะคะ ก็กำลังมีเริ่มมีดอก หลายต้นค่ะ ก็จะเป็นรุ่นเดียวกันแบบนี้นะคะ ส่วนต้นที่ ปลายสายหรือว่าตรงที่น้ำ หยดหยดไม่ดี ก็จะ โตช้าค่ะ โตช้ากว่านี้ แล้วก็ จะยังไม่ ไม่มีดอกแล้วก็ไม่แตก แตก นี่นะคะ ไม่ไม่แตกแขนงแบบนี้นะคะ ถ้าหากว่าตรงไหนที่สายน้ำหยดหยดน้ำไม่ค่อยออกไม่ค่อยดีก็จะไม่ค่อยแตกแล้วก็โตช้าค่ะ ช่วงนี้เท่าที่สังเกตก็จะมี อาการ เพลี้ยไฟไรแดงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนก็ไม่ค่อยตกด้วย มีเพื่อนถามเรื่องสูตรปุ๋ยกับ ระยะนะคะ ระยะของ ต้นมะเขือแล้วก็ระยะของร่อง ถ้าเราจะตอบในคลิปบางครั้งการตอบคำถาม ในคอมเมนต์เลยมันจะ ตอบได้ไม่ละเอียดค่ะ ก็คืออย่างที่เห็นนะคะ ระยะ ระยะของต้น ระยะต้นของเรา อันนี้พยางมันเจาะรูอยู่ที่ สามสิบเซนค่ะ ระยะต้นในแปลงนี้ที่เราปลูกก็ประมาณ เก้าสิบเซนนะคะ ระยะที่พอเหมาะก็ตั้งแต่ เจ็ดสิบ เซนขึ้นไปค่ะ ถ้าหากว่าระยะห่างระหว่างต้น อยู่ที่ ห้าสิบ เซนก็ยังถือว่าถี่นะคะ แล้วก็ระยะห่างระหว่างร่องก็อยู่ที่ หนึ่งเมตรเจ็ดสิบ หนึ่งเมตรเจ็ดสิบ วัดจากไหนถึงไหนก็คือ วัดจากนี่ค่ะ กึ่งกลางร่องเลยนะคะ จากจุด ที่เนี่ยค่ะ กึ่งกลางร่องที่เราปลูกเนี่ยค่ะ จากต้นมะเขือต้นนี้ไปหาต้นมะเขืออีก อีกแถวหนึ่งนะคะ แต่อันนี้เราปลูกในร่องสวนมะม่วง มันก็จะห่างเพราะว่าเราสลับร่องมะม่วงนะคะ เราวัดเนี่ยค่ะ วัดจาก ต้นมะเขือร่องนี้ ก็คือกึ่งกลางร่องนะคะ ไปหาอีกร่องหนึ่งก็คือ หนึ่งเมตรเจ็ดสิบ เท่าที่กะดู หนึ่งเมตรเจ็ดสิบ นี้จะพอดีค่ะ เพราะว่ามันจะไม่ถี่ไม่ห่างไปนะคะ ประมาณ หนึ่งเมตรเจ็ดสิบ วัดจากกึ่งกลางร่อง ร่องนี้ไปหาอีกร่องหนึ่งนะคะ แล้วก็เรื่อง อีกเรื่องนึงนะคะ เรื่องสูตรปุ๋ยค่ะ สูตรปุ๋ยที่ใช้แล้วก็ ถ้าหากว่าเป็นสูตรปุ๋ยรองก้นหลุมก็ สูตรใช้ปุ๋ยสูตรเสมอค่ะ สิบห้า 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 หรือว่า สิบหก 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 ก็ได้ค่ะ แล้วก็ ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด ก็ใช้ได้ค่ะ ปุ๋ยรองก้นหลุมนะคะ และส่วนปุ๋ยที่เราใส่ประจำเราก็จะใส่ปุ๋ย ปุ๋ยสูตร สิบหก สามตัวค่ะ สิบหก สามตัวเรือใบ นี่ค่ะ ปุ๋ยสูตร สิบหก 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 เรือใบนะคะ ก็จะมีลักษณะกระสอบแบบนี้ค่ะ ที่เราซื้อมาล่าสุดก็ราคากระสอบละ เก้าร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ช่วงนี้นะคะ ที่เราไปซื้อมาก็ราคาปุ๋ย ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ เกือบเกือบพันหรือว่าจะอยู่ที่พันนิดๆนะคะ เท่าที่เราเคยซื้อมาก็จะอยู่ในราคานี้ค่ะ แล้วก็พอถึงช่วงเวลาที่ต้นมะเขือของเราเริ่ม เริ่มมีอายุมากนะคะ ก็จะมีการสลับ เล็มปุ๋ยยูเรียบ้างค่ะ ใช้ปุ๋ยยูเรียผสมน้ำนะคะ แล้วก็ปล่อยมากับสายน้ำหยดก็จะช่วยทำให้ แตก แตกยอดใหม่ๆได้ดีค่ะ สำหรับ ในช่วงที่มะเขือของเราเริ่มมีอายุแล้วก็เริ่มแตกแตกยอดยอดเดินช้านะคะ เราก็จะใช้วิธี ใช้ปุ๋ยยูเรียร่วมด้วยค่ะ ก็จะช่วยได้เยอะค่ะ ทำให้แตกยอดใหม่ได้ดี ใช้ปุ๋ยยูเรียใช้ปุ๋ยสูตร สิบหก สามตัวเรือใบนะคะ อันนี้เป็นปุ๋ยสูตรที่ ใช้แล้วก็รู้สึกว่าชอบชอบสูตรนี้มากที่สุดแล้วค่ะ เมื่อก่อนเพื่อนเคยแนะนำให้ใช้ สิบแปด แปด แปด เราก็ลองใช้แล้วมัน มัน มันสู้ปุ๋ยสูตร สิบหก สามตัวเรือใบไม่ได้นะคะ แต่ถ้าใครหาสูตร สิบหก สามตัวไม่ได้ก็ใช้สูตรเสมอ สิบห้า สามตัวก็ได้ค่ะ เอาที่เราหาซื้อได้ง่ายนะคะ ก็สังเกตดูว่าตอนนี้ถ้าหากว่า ใบมะเขือของเรามีลักษณะกระด้างแบบนี้นะคะ ก็คือมีอาการของ เพลี้ยไฟลายแดงค่ะ เราก็ต้องต้องหมั่นสังเกตนะคะ เพราะว่าเราปลูกขายปลูกเป็นจำนวนมาก เราก็ต้อง ต้องคอยสังเกตค่ะ เพื่อที่จะทำให้มะเขือของเราต้นไม่โทรมนะคะ เราก็ต้องหมั่น หมั่นสังเกตดูอาการของโรคที่เกิดขึ้นกับมะเขือ ถ้ามีอาการใบกระด้าง ยอดกระด้างแบบนี้นะคะ แล้วก็พลิกดูใต้ใบ ถ้าใบเป็นสีน้ำตาล อันนี้ก็เริ่มเป็นแล้วนะคะ เริ่มเป็นสีน้ำตาล ก็คือมีอาการของ เพลี้ยไฟลายแดงค่ะ ช่วงที่เริ่มเป็นนะคะ เริ่มเป็นเป็นน้อยยังเป็นไม่มาก เราก็ใช้ ใช้สารที่ร้านเขาแนะนำเอาเป็นสารเริ่มต้นยังไม่ต้อง ยังไม่ต้องใช้ตัวที่เข้มข้นค่ะ ใช้อ่อนๆบางๆไปก่อนนะคะ เริ่มต้นแล้วค่อยๆขยับขึ้นไป หรือไม่ก็ใช้สลับ สลับ สลับสารตัวอื่น ทางร้านเขาจะแนะนำได้ดีค่ะ เพราะว่าเขาได้รับการอบรมเกี่ยวกับเรื่องการใช้ การใช้ยานะคะ เราต้องให้เขาแนะนำจะดีที่สุดค่ะ อันนี้เป็นบริเวณที่เราปลูกแบบไม่ได้คลุมพยางนะคะ ตอนนี้หญ้าก็เริ่มเริ่มขึ้นแล้วค่ะ แล้วก็เท่าที่สังเกตตอนนี้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีอาการแบบนี้นะคะ ก็คือใบ ใบกระด้างแบบนี้ แล้วก็ขอบใบเหลืองเนี่ยค่ะ มีลักษณะแบบนี้ก็คือเพลี้ยจักจั่นค่ะ สำหรับเราจะแนะนำว่าอาการนี้เกิดจากอะไรอะไรเราจะแนะนำเพื่อนๆได้นะคะ แต่สำหรับ สารเคมีที่เพื่อนๆจะใช้ในการฆ่าแมลง เราขอให้เพื่อนๆไปปรึกษาทางร้านนะคะ เพราะว่าทางร้านเขาได้รับการอบรมมาแล้ว ที่สวนของเราก็ ใช้ ปรึกษาเขาเหมือนกันค่ะ เราไม่ได้มีตัวเดียวอันเดียวที่สามารถ ครอบคลุมได้หมดนะคะ เราก็ใช้ปรึกษาเขาเหมือนกันค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับโรคในมะเขือหรือว่าวิธีการดูแลมะเขือก็ ถามมาในคอมเมนต์ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาไล่ตอบลงในคลิปนะคะ เพราะว่าบางครั้งการตอบในคอมเมนต์มันจะไม่ค่อยละเอียดแล้วก็มองไม่เห็นภาพ ให้เพื่อนๆทิ้งคำถามไว้ในคอมเมนต์ค่ะ แล้วเราก็จะมาตอบลงในคลิปแบบนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
แม่มาดูดิหนูว่า